สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวจะไม่ตรงกับธีมวาเลนไทน์กับเขาก็อยากจะบอกว่าคลิปนี้ก็อัดไว้ให้พี่ธีเขาดู ของขวัญวันวาเลนไทน์เหรออยากจะบอกว่าก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษค่ะ คือเรารักกันในทุกๆวันอยู่แล้ว ซึ่งวัน วันความรักหรือวันพิเศษใดๆก็คือทุกๆวันของเรา มันคือวันพิเศษของเราอยู่แล้วค่ะทุกคน แต่สิ่งที่เราจะทำให้ <laughs> ก็อยากจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นคุณค่าทางจิตใจ สังเกตเห็นไหมว่าด้านหลังเนี่ยทุกตัวจะมี story ของเขา จะมีที่มาจะมีที่ไปของเขาว่าตัวนี้ใครซื้อให้นะซื้อให้วันไหน ตัวไหนคือตัวแรกตัวที่สองถ้าจำถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแรกของเขา ซึ่งมันมี story ตัวเนี้ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหม ก่อนนะเนี่ยเราจะบอกว่าสิ่งที่เราทำให้เขาในวาเลนไทน์มันเป็นคุณค่าทางจิตใจ แค่นี้พี่ธีเขาก็ดีใจเนี่ย เห็นรอยเฮ้ยตอนที่เราเย็บอ่ะ <laughs> ดูผลงาน ตอนที่เราเย็บอ่ะเราไม่เราไม่ได้อัดคลิปนะทุกคน เราเพิ่งเย็บเสร็จเมื่อกี้ แล้วเนี่ย คือก่อนหน้านี้เราใช้วิธีตัวเนี้ย เข็มกลัด เก็บไว้ มีอยู่สองจุดหลักๆ ซึ่งตอนที่เราไปหนองคายอ่ะคุณยายว่าจะเย็บให้คุณยายก็ยังไม่ได้แบบ เย็บให้น้องนะคะตัวเนี้ยมันยุ่ย ตัวเนี้ยตอนที่มาใหม่ๆครั้งแรกอันนี้น่าจะเป็นตัวแรกนะ มันนิ่มมากเลยนะ แล้วน้องก็ชอบนอนแล้วก็ชอบนอนกอดนะคะ เชื่อไหมว่าถ้าพี่ธีกลับบ้านมานะวาเลนไทน์ปีเนี้ยพี่ธีน่าจะ เรารู้ใจลูกอ่ะ เขาจะมีความสุขมากแบบเอ้ยดีใจมีเย็บให้หนูแล้วหนูชอบอะไรเงี้ย คือพี่ธีเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนบางทีแบบเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันมีอยู่ปีหนึ่งขอเล่านะ ตอนที่เขาย้ายไปเรียนที่หนองคายอ่ะ เราก็เตรียมช็อกโกแลตให้เขา เตรียมดอกกุหลาบหนึ่งดอก ดอกจริงหาซื้อไม่ได้บังเอิญไปเจอในร้านก็ก็เป็นดอกปลอมแต่ว่าเป็นสีแดงหนึ่งดอก แล้วก็ไปรับลูกอ่ะที่โรงเรียนแล้วเราก็บอกว่า Happy Valentine ค่ะมามียื่นให้ รู้ไหมตอนนั้นน่ะเฮ้ยเราแบบแอบน้อยใจพี่ธีบอกว่า ก็หนูเคยกินแล้ว <laughs> หนูหนูเคยกินแล้วก็ก็ช็อกโกแลตก็หนูเคยกินแล้วช็อกโกแลตแบบยอดฮิตที่เขาชอบให้กันฟอเรโร่ไงแบบ ก็หนูเคยกินแล้วที่มีแบบ ที่เข้าใจว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจคือ คือมีตั้งใจให้จริงๆแล้วเราก็ซื้อให้เขากินประจำนั่นแหละ แต่วันนี้มันเป็นวันพิเศษเราก็แบบ คือมันจะไม่เหมือนทุกวันไงคือเรารักกันพิเศษอยู่แล้ว รักมากทุกวันอยู่แล้ว แต่วันนี้ที่ให้คือมันก็จะพิเศษขึ้นไปอีกว่าแบบ มามิคือความรักเขาให้ช็อกโกแลตกันไง เออดอกไม้หรือช็อกโกแลตก็คือสื่อสื่อถึงความรักความหวานถูกไหมเราก็ให้ลูกแต่ตอนนั้นอ่ะเขายังไม่เข้าใจเขายังไม่อินเมื่อเช้าอ่ะเมื่อเช้าก็คุยกันละเมื่อเช้าหรือเมื่อวานตอนเย็นนี่แหละ อันเนี้ย เย็บเสร็จแล้วทุกคนอุปกรณ์ ได้ เออแล้วก็แบบตั้งใจมาก ก็แบบอยากทำอะไรให้เขาอะค่ะแบบ ซึ่งมันก็เป็นปีๆแล้วอะ ไม่ได้เย็บให้ให้เขาสักทีอุ๊ยเจออุ๊ย <laughs> เจอเจออีกจุดหนึ่งแล้ว ก็เดี๋ยวอัดคลิปเสร็จเดี๋ยวเราก็ไปจัดการเย็บให้น้องค่ะทุกคน อ่ะเนี่ยถ้าไม่อัดคลิปก็ไม่เห็น เนี่ยซึ่งซึ่งวิธีกลับบ้านมาเนี่ยเขาก็จะดีใจน้องมีทั้งหมดกี่ตัวไม่รู้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัว ยังไม่รวม อะไรนะ Baby Three หรืออะไรของเขาสักอย่างตัวเล็กตัวน้อยอะแต่ที่แน่ๆคือตัวตัวใหญ่ๆหลักๆนี่คือมีเจ็ดตัวทั้งหมดของเขา นอกนั้นก็คือยังอยู่สภาพดียังไม่มีการขาดหลุดลุ่ยมีตัวนี้แหละที่เราต้องซ่อมเยอะหน่อย เขาไม่ให้ทิ้งอ่ะทุกคน มัน มันอารมณ์ทำนองเดียวกับผ้าเน่าอ่ะ นึกออกไหมผ้าเน่าที่ทุกคนจะต้องแบบว่ามีติดตัว อันนี้ก็เหมือนกันคือแบบเฮ้ยไม่ได้ เหมือนกางเกงอ่ะยิ่งขาดยิ่งใส่เขาเฮ้ยไม่ได้หนูชอบอะไรที่มันเน่าๆอย่างเงี้ยทุกคน เดี๋ยวทุกคนมาดู react พิธีตอนที่เขาเลิกเรียนกลับมาแล้วเขารู้ว่าน้องอ่ะถูกถูกซ่อมแซมถูกเย็บให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีสุขสันต์วาเลนไทน์ Happy Valentine นะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ รักของเรานิยามความรักของเราก็คือไม่เท่ากัน เราทำอะไรให้กันแบบเล็กๆน้อยๆมันเป็นคุณค่าทางจิตใจแค่นั้นแหละค่ะเขาก็มีความสุขแล้วค่ะ แล้วเจอกันนะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับ Thee Danesan ทุกๆช่องทางด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page YouTube TikTok หรือ Instagram ไอ จี ของเรานั่นเองค่ะ บ๊ายบาย Thee Danesan สวัสดีค่ะ